สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋าก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาสรุปแนวทางของเมื่อวานกันก่อนนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้เนาะพี่น้องจ๋า ฮานอยสูตรสามนอยมัดรวมนะคะ แอดมินก็ให้ตัวเจาะไปเลยนะคะสายวิ่งก็จะมีสี่ ห้า สอง แปดนะคะนอยเฉพาะกิจนะคะห้า สามนะคะแอดมินเอาห้า หนึ่งเนาะ เจาะไม่เข้านะคะตัววิ่งมาเนาะ ส่วนล่างนะคะหนึ่ง หนึ่งนะคะแอดมินเอาหก หกนะคะหลุดนะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะหนึ่ง สองนะคะเราก็เจาะไม่เข้านะคะหลุดไปนะคะ ตัววิ่งสองมานะคะ ส่วนล่างสี่ สองนะคะ สาวโซ่ก็เจาะไม่เข้านะคะตัววิ่งมาเนาะสี่ สองสวยงามนะคะ น้อยปกตินะคะศูนย์ หนึ่งนะคะไม่มีเนาะ ส่วนสี่ สามนะคะ สี่ สามแอดมินก็ไม่ได้เอามาเนาะส่วน วี ไอ พี นะคะแปด สี่นะคะก็ไม่ได้เอาเหมือนกันนะคะส่วนหก สี่เนาะ ก็มาตัวกลับนะคะมาตัวเด่นเนาะชุดเด่นนะคะหก สี่ สี่ หกนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมเนาะพี่น้องก็มาฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า ก็เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งของเราก็จะเป็นสี่นะคะสี่ สอง หนึ่ง แปดนะคะ ชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นของเรานะคะก็จะเป็น สามห้านะคะ สามห้าแล้วก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นสองหนึ่ง สี่สองนะคะ เก้าหกนะคะแล้วก็หกหกเนาะ แล้วก็จะเป็นแปดสี่นะคะ แล้วก็ สี่ ห้าเนาะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น สามสี่นะคะ แล้วก็สี่หกเนาะ แล้วก็สี่สี่นะคะ แล้วก็ศูนย์เก้าเนาะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นสามห้านะคะแปดสี่ สี่สองนะคะแล้วก็สี่หกเนาะแล้วก็ศูนย์เก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องจะไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า